3 2 1 action สวัสดีคนด้วยนะครับ อยู่กับ
เฮ้ยใครพูด
พวกเรา
เปิดคลิปแล้วเหรอ
<laughs> เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
เอาเปิดแล้วเหรอ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้เราอยู่กับ MCPA Team เหมือนเดิมนะวันนี้เราก็จะมาแจ้งข่าว Nether Reactor ตอนที่10นะฮะตอนนี้
ใช่ครับตอนนี้
ไอ้นี่มึงก็หาวนอนเดี๋ยวก็นะฮะเราจะมาแจ้งข่าวนิดนึงก็คือเราก็จะขอเลื่อนตอนที่10ไปสัก 2-3 วันนะฮะเพราะว่าเราทำกันไม่ทันจริงๆนะ
ยังไงคือพรุ่งนี้อ่ะ มันแต่ละวันคือคนไม่ว่างกันนะคืออันนี้คือบุญขนาดไหน
ใช่คือมันช่วงนี้เราก็แบบใช่เพราะเราก็คือติดเรียนกันด้วยเราก็ไม่ค่อยมีเวลากันทำกันเท่าไหร่ก็รอกันสัก 2-3 วัน
ครับ
น่าจะได้ลงจริงๆไม่ก็ไม่ถึงสิ้นปีหรอก
เราไม่อยากให้ช้าแหละคือแบบแล้วคือมันต้องให้สมกับไอ้แล้วคือต้องทำให้มันดีๆให้แบบ สมแก่การรอคอยของทุกคนไม่งั้นไม่ถูกใจ
เราไม่เผางานกัน
ต่อให้มีแบบเผาๆคือแบบเห็นใจพวกเราด้วยนะอย่าจับผิดงานนะอันนี้ไม่ชอบไม่จับผิดงาน
ใช่
ก็นี่ก็เป็นอัปเดตข่าวล่าสุดนะครับ เราจะทำการเลื่อนตอนที่10ไปอีก 2-3 วันข้างหน้านะ
ก็คือไม่เกินสิ้นปีนี้แน่นอนได้ลงแน่นอน